ไข่ ใบเตยหอมสดๆจากต้น ผงวุ้น ได้ออกมาเป็น วุ้นไข่ใบเตย สีสวยกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Malamo Kitchen นะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมไทยในเมนูวุ้นไข่ใบเตยกันค่ะ สูตรนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เป็นสูตรสำหรับทำขายด้วยค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีผงวุ้นค่ะ มีน้ำสะอาดสำหรับต้มกับวุ้นนะคะ ใบเตยหอมค่ะ ล้างและหั่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำสะอาดสำหรับคั้นใบเตยค่ะ ไข่ไก่ น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น กลิ่นมะลิ สำหรับกลิ่นมะลิจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามชอบค่ะ ค่ะ สิบสองคูณสิบสอง นิ้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เราจะนำผงวุ้นเทใส่ลงในน้ำเลยนะคะ คนแล้วก็ตั้งพักไว้ สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อให้วุ้นอิ่มตัวนะคะ เราจะมาคั้นน้ำใบเตยกันเลยนะคะ ปั่นใบเตยละเอียดแล้วเรานำมากรองนะคะ จะใช้ตะแกรงกรองสองชั้นแบบนี้หรือว่าใช้ผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วบีบคั้นเอาเศษของใบเตยออกไปนะคะ เรานำน้ำวุ้นมาใส่ในกระทะ เตรียมไปต้มกันเลยนะคะ ตีไข่ขาวให้เข้ากับไข่แดงนะคะ แต่ไม่ต้องให้ขึ้นฟองค่ะ เทใส่เหยือกเพื่อให้สะดวกในการทำงานนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ คนไปในทางเดียวกันค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆจนกว่าวุ้นจะละลายหมดไม่เป็นเม็ดเลยนะคะ เมื่อวุ้นละลายดีแล้วเราจะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ เกลือป่นค่ะ คนให้น้ำตาลและเกลือละลายนะคะ ให้วุ้นก็เดือดทั่วกันทั้งกระทะก่อนนะคะ วุ้นเดือดพล่านขนาดนี้แล้วเราใส่ไข่ได้เลยนะคะ เราใช้อุปกรณ์ช่วยอย่างนี้จะทำให้เส้นไข่สวยค่ะ คนเลยนะคะ ให้ไข่กระจายค่ะ เราจะใส่น้ำใบเตยเป็นอันดับท้ายเลยนะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ จะแต่งกลิ่นด้วยกลิ่นมะลิเล็กน้อยก็ได้นะคะ ประมาณครึ่งฝาก็พอค่ะ คนให้ก็เดือดทั่วกันอีกรอบนึงนะคะ เดือดประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เมื่อปิดแล้วยังต้องคนเป็นระยะระยะนะคะ เราจะทิ้งไว้ให้วุ้นคลายความร้อนลงนิดนึงนะคะ และเพื่อไม่ให้วุ้นแยกชั้นค่ะ เราจะคนเป็นระยะระยะนะคะ เดี๋ยวค่อยนำไปเทค่ะ วุ้นของเราจะสีสวยและกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ขนมของเราจะเต็มถาดเป๊ะพอดีเลยนะคะ ขนาด สิบสองคูณสิบสอง นิ้ว เป็นสูตรที่เราทำมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องปรับเพิ่มแล้วนะคะ สูตรนี้สามารถทำขายได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าเราใช้ถาดไซส์อื่น ขนมก็จะไม่พอดีกับถาดนะคะ ทำตามนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนที่มีฟองเราจะช้อนฟองออกนะคะ ถ้าในการที่เราเทลงมาใส่ถาดแล้ว ในส่วนไหนที่ไข่ไปไม่ทั่วถึง เราก็สามารถเกลี่ยเข้าไปได้นะคะ ในระหว่างที่เขายังไม่เซ็ตตัว สามารถตกแต่งได้ค่ะ เมื่อช้อนฟองออกเสร็จแล้ว เราจะตั้งพักไว้ให้เย็นค่ะ แล้วค่อยนำมาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ตอนนี้วุ้นก็เย็นได้ที่แล้วนะคะ นำมาตัดเป็นชิ้นๆตามขนาดที่ต้องการได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ น่าทานไหมคะ ได้กลิ่นหอมอ่อนๆของใบเตย ผสมกับมะลิ ลงตัวมากเลยค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ สูตรนี้ทำไม่ยากเลยค่ะ พอดีเป๊ะด้วยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับ Malamo Kitchen เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกความคิดเห็นค่ะ สวัสดีค่ะ